กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยออมสินวันนี้นะวันที่สิบหกเดือนกรกฎาคมนะคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของงวดประจำวันที่หนึ่งกันก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะออมสินงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ ผลหวยออมสินนะคะสามสี่สี่แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้านะคะขอโทษเนาะสามสี่สี่แล้วก็หนึ่งเก้าเพื่อนขางวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยออกหกหนึ่งนะท่านไหนที่ซื้อตามออมสินหนึ่งเก้าแล้วก็กันหนึ่งหกด้วยก็คือปังเนาะนะคะส่วนตรงนี้นะคะท่านไหนที่รูดสี่นะคะก็จะเข้าสี่สี่เนาะส่วนหนึ่งเก้าก็แตกกันแบบตรงๆเลยนะคะปังสุดๆสามตัวหลุดนะคะแตกบนล่างนะคะเนาะมาดูแนวทางของวันนี้นะคะเลขในตารางจะมีเลขห้า นะคะเลขเจ็ดเนาะหนึ่งนะคะสี่ สาม สอง เก้านะคะตัวเด่นจะอยู่ตรงกลาง นะคะเด่นจะเป็นเลขสี่และเลขสามเนาะนะคะเลขอ่าเลขสี่ตรงนี้จะมีสี่ สอง สี่ สามเป็นการจับคู่ตัวเด่นนะคะแล้วก็สาม เจ็ด สาม เก้านะคะเนาะ ตัวเด่นนะคะขอโทษนะคะทุกคนส่วนตัวการจะเป็นเลขหนึ่งนะคะจะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดนะคะส่วนเลขที่ต้องชอบสอง เก้าตำแหน่งด้านล่างนะคะ ห้า สองนะคะแล้วก็เก้า เจ็ดนะคะ เนาะเก้ากลับหัวเป็นหก สาม หกนะคะแล้วก็ หก เจ็ดเนาะนะคะส่วนท่านไหนจะซื้อเลขเบิ้ลสอง สองแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะคะ มาต่อกันที่ตรงนี้นะคะอย่าลืมกันเลขพี่น้องศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดนะคะ ตรงนี้จะเป็นสอง หกด้วยนะคะส่วนตัวเน้นจะเป็นสี่ สาม สาม เก้า หนึ่ง สี่นะคะห้า สองแล้วก็เก้า เจ็ดนะคะทุกคน ส่วนสายวิ่งรูดนะคะให้เน้นวิ่งรูดที่ตัวเด่นก็คือเลขสี่และเลขสามเรามาต่อกันที่สูตรเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวแบบเน้นๆกันเลยนะคะสามารถใช้รูดได้บนล่างเลยนะจะเป็นเลขแปดนะคะมาต่อกันตรงนี้กับเลขชุดสามตัวบนนะคะชุดแรกเนาะสอง ห้า สองนะคะ เจ็ด สาม เก้าเนาะ เก้า เก้า เจ็ดนะคะเพื่อนแปด หนึ่ง สี่นะคะ เจ็ดสี่สามเนาะแล้วก็หนึ่งสองเก้านะคะตรงนี้กลับหัวเลขเก้ากับเลขหกด้วยนะคะแล้วก็เลขเบิ้ลข้างหน้าแบบนี้ก็อย่าลืมกันเก้าเจ็ดเจ็ดเป็นเบิ้ลข้างหลังแบบนี้แล้วก็สองหนึ่งสองหกนะคะอย่าลืมการเลขหามตรงนี้ห้าสองห้านะคะส่วนตัวเน้นจะเป็นชุดนี้เด้อทุกคนนะคะเจ็ดสามเก้านะคะ สองห้าสอง เจ็ดสามเก้าแล้วก็เจ็ดสี่สามนะคะอย่าลืมกันเลขพี่น้องด้วยนะคะแปดศูนย์สี่นะคะแล้วก็ศูนย์สองเก้านะคะ เนาะเลขทูปนะคะทุกคน สามเก้าแปดนะคะเลขทูปสามเก้าแปดนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนชอบนะคะแคปหน้าจอ เล่นได้ทั้งธกสออมสินรัฐบาลไทยนะคะ หุ้นนะคะลาวต่างๆแล้วก็ฮานอยเลยเนาะสำหรับเลขทูปนะคะต้องขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแม่ๆทุกท่านเฮงๆปังๆทั้งหวยธกสหวยออมสินนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะเนาะแตกสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างกันเลยนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย